เอาไหม
มันอยู่เต็มคุกแล้วเมื่อกี้ผมออกคุกไปอ่ะ
อ๋อมึงเด้งแล้วไม่ให้อุ้มเหรอ
เดินให้พี่เปา
มันเด้งสองมันเด้งแบบสองจังหวะพี่
เอ้ย RGR มาใหม่อะใครเรียกวะ
มาหาพี่หวังหรือเปล่า
อุ้ย
RGR ได้นะ
ไม่รู้อะ
เสียงคนโคราช
พี่อามาหน้าบ้านบอกว่ามาหาลุง
แค่
แกงรอเรือด้วย
นะเพราะว่าตีแล้วแอคไม่พูดนะอันนี้
ตัดแต้มนะติดลบ
แต้มนะตัดแต้มนะไม่แอคนะก็คือผิดกติกา1-1นะ
ไอ้โจ๊กยืดจัดแอคจัด
ติดลบติดลบติดลบ0-0นะอันนี้
แม่งยืดเลยอ่ะเมื่อกี้
จุกไหนวะ
ไปเยอะปะ
ไว้จมจัด setting ดีจัด setting ดีจัด
อุ้ย
อุ้ยลุง LGR มาหน้าบ้านครับเดี๋ยวผมคุยให้ โอเคทำนั้นพี่แจ็ค
มันมานี่เด็
เข้ามาเลย
ได้
เป็นไรวะ
ไอ้เป๊ปเรียกเข้ามาพี่ไอ้หวังเรียกเข้ามา
ซื่อบื้อจังวะ
เรียก LGR เข้ามา
ร้องแล้วอีกร้องแล้วร้องแล้วยังไม่ได้ฟังกระพุ้นเลยลุงยังไม่ได้ฟังเลย
แรมมาเลยแรม
ให้บอกมันตะโกนเลยให้มันตะโกนเลยให้แรมซี่มันตะโกนเลย
ตะโกนเลยตะโกนคุยเลย
เอ้ยแต่เซิร์ชอบปะ
เอาเนี่ยคุยกับแจ็คอะตะโกนคุยกับแจ็คก็ได้
ได้ตาม
กูฟัง
ลุงเป่าเรื่องอะไรครับ
มึงเก็บไว้ที่มึงดิ
ว่าไงว่าไง
เอามา
มีสลับ
1402
ไม่ผู
โอ้โหแล้วปืนอ่ะ
ไปเล่นไหนวะน่ะ
1402โอนมา
นี่ไว้ดักไว้ดัก
เฮ้ย
ปากกระปุงปุงปากกระปุงปุงเฮปากกระปุงปุงปากกระปุงปุงเฮ
แล้วขอมากโลกขอมากเอ้ยขอมากเพื่อนเจ
เท่าไหร่ครับ100,000แล้วปะ
พี่ทำไมล่ะครับ
ข้อตึงเลยครับพี่ข้อตึงเลยครับพี่ชาย
อะไรตั้งตัวอะไรอะไร
ผมออกไปไหนไม่ได้เลยอ่ะพี่ก็อยู่ในนี้อย่างเดียวอ่ะ
น้องหรือเปล่าน่ะน้องเองมาหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วมีปัญหาใครวะ
ไม่มีครับไม่มีเหลือแก๊งที่ไม่จ่ายมี
แก๊งที่ไม่จ่ายมึงกระทืบมันให้กูดูดิ
เขาติด story กับ JK อยู่ครับ
อะไรเหี้ยแล้วไอ้ซาเวจจ่ายอ่ะ
ซาเวกก็ยังไม่จ่ายครับเหลือซาเวกกับสปาร์คลี่สองแก๊ง
มึงปัญญาอ่อนไปไหนแรมซี่มึงไหวไหมเนี่ย
เย็ด
ตัดแต้มนะ
เรียกแกงละเท่าไหร่วะ
ตัดแต้มนะแอคนะไม่พูดก็คือ
แก๊งละ2 ล้านครับ
เท่าไหร่
2 ล้านเหรอแล้วแก๊งมึงได้จ่ายปะแก๊งมึงออกเท่าไหร่
ไม่
มึงอย่าทอแหลกูรู้
ไม่ได้จ่ายจริงครับไม่ได้จ่าย
กูรู้
แก๊งผมไม่ได้ออกกันเลยครับ
ไอ้จุ๋มมึงเชื่อมันปะมึงเชื่อไอ้เหี้ยแรมซี่ที่มันพูดปะ
ไม่เชื่อกูดูปากมันก็รู้แล้วมันด่ากูไอ้แก่
อย่าเอาพี่ไทยเลข1367ครับพี่
ออนคุยพี่เดี๋ยวน้อง
ไม่ได้ครับ
ผมครับ
เรื่องอะไรเนี่ย
เย็ด
แพ้จี
เราไม่เอาไม่เอา
เอาเลขอะไรน้องเอานี่ไป
989พี่เอาครับ
เอาไปโพเหล็กต่อน้องเราชอบฟาร์มไหม
เอาไม้ทอร์นาโดไอ้จัด
เราสายฟาร์มไหมน้อง
จริงพี่
เย็ดหัวแข็งจัดหัวแข็งจัด
โอ้ย
ถ้าเมื่อกี้ดักแล้วลุงปั๊มยานี่โหหัวร้อนเลยนะ
แลกกันไปแลกกันมาแข่งจัด
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เย็ดของจริงว่ะ
ไม้ตุ่มดวง
เย็ดเย็ดเย็ด
ตุ่มดวงจัดอ่ะ
ยืดจัดไม้ไม่ได้ยืดหรอกเฮียคนน่ะยืดของแท้จีของแท้
แล้วไงต่อแรมซี่แล้วทำอะไรต่อ
เป้าหมายเราไปที่แจ็คกี้บอก เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ครับ
เออ
แต่ผมขอเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ ขอทำงานดำได้ไหม
อะไรมึงทำไมมึงเซียนอยากทำแล้วเหรอ
คือจะได้มันต้องทำเกาะแค่ขายยาก็ได้ครับเพราะจะได้ทำเกาะทรัพยากร
แล้วมึงไม่ได้ทำกันเลยเหรอ
ไม่ได้ทำเลยครับช่วงนี้
เป็นไงแล้วของทรัพยากรพอปะเอาตายหนึ่งเฮ้ยตายสองเมื่อกี้หัวเขาแข็งจัดเลยนะ
เงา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 
มีคนมาขอทำงานดาวลุงไม่ได้หรอกเนาะ
แล้วแต่มึงอ่ะว่าไปเลยยังไงก็ได้
อ้าวแล้วทำไมมึงต้องไม่ทำด้วยอ่ะเพราะอะไรวะ
แบ่งครึ่งหนึ่ง
เหตุผลอะไรวะ
เนี่ย
ก็เลยไม่ทำแล้วกูเป็นแก๊งเล็กนะ มึงกลัวกูทำไมวะ
แล้วผมโดนอุ้มเอ๋อพี่
ไม้จมเหี้ยของจริง
ตัดแต้มตัดแต้มตัดแต้มแอคแอคแอค
แล้วยืด
ไม่
แล้วยืด
อีกแล้วพี่อีกแล้ว
การเดิมพันคือใคร
เซียนอยากทำเหรอ
ก็คือโดน
ตีแล้วยืด
คืออยากทำ
ไอ้เหี้ย
อยากทำบ้าง
แม่งด่าลุงใน stream เนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่เปาขนาด
พี่ปัดผมไป
ใส่แว่นแล้วใส่แว่นแล้วใส่แว่นแล้วไอ้สัสที่กล้าแบบไม่ต้องดูดให้เขา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แอคครับแอคแอคแอคตัดแต้มอีก
กอดอกเลย
ดูดน้ำด้วย แต่ให้ว่ากันแล้วกัน
จิบน้ำเลยไงเย้เย้ ดูดน้ำจ้อ
เย้เด้อใส่แว่นแล้วอ่ะ
ดูน้ำชีวเลย
ชื่นใจจัดอะ
กินน้ำไม่ชื่นใจอ่ะ
เป๊ะปึ้ง
กูตื่นเต้นใช่ไหมเขาคงคิดอย่างเงี้ยกูตื่นเต้นกูตื่นเต้น
อุ้ย
อุ้ย
แข็งจ้า
แข็ง
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะ
โอ้ยพี่ ดึงทรงหน่อย
เฮ้ยพี่เปา
เสียแรงไม่เสียแรงที่ดูดน้ำมา
เฮียด้วยจัดใจกับแก้วน้ำเยติอ่ะเย
มีเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมอง
กูดูกล้องเขาอยู่กูดูกล้องเขาอยู่
เฮ้ย เฮ้ย มีตัวตนหรือเปล่าวะน่ะเฮ้ย
เออไม้ไร้เงาไม้ไร้เงาจริงๆเลยพี่เปาอ่ะ
ไอปีศาจคนใหม่วะเนี่ยปีศาจเฮ้ย
เฮ้ยเงาอยู่นี่บอกเงี้ย
แพ้สัตว์
เยี่ยมไม้มาลงสี่
ถอดแว่นเลยเหรอพี่เปา ถอดแว่น
เคอยู่ท้ายรถบรรทุกอ่ะเป็นที่บังทรายบังหินอ่ะ
ครับพี่เจ
ครับ
ยิ้มใหญ่เลยนะเฮ้ยไอจุก
ของจริง
สั่งเวยสั่งเวยสั่งเวย
เดียว
มาแล้วหนึ่ง
เรียกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายดีเลย
ตายดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม้อนาคต
มาหนักเกินแอ๊ก
พี่ชายพี่เปาจริงๆพี่
เหี้ย
ใจอีกแล้ว
ตึงมากพี่
กินน้ำก่อน
มาอีกแล้วร่างนี้
กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อน
ทริคใหม่ว่ะไม้ดีเลย
พี่เปาโหดมากพี่ชาย ผมว่าพี่
เมื่อกี้ตีกรรมการนะเสียหนึ่งแต้มนะพี่เปากรรมการ
เอาดิ
โอ้ย
พี่เปา
เฮ้ยเย็ด เย็ดเปาเปา
เย็ดเย็ด
เฮ้ยเปาเปาโปเย็ดโคตรตึง
จริงๆพี่เปาพี่ทำได้ไง
เฮ้ย
เปี้ยง
เฮ้ย
เย็ดรอด้วยเย็ดถึงจังหวะ
ไปต่อพี่ชาย
ไปไหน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 มานี่
ตึงจริงพี่เปา เฮ้ยพี่เปาดีพี่ชายเฮ้ยคนหัวแข็งอ่ะ ไอ้เหี้ยหัวแข็งจัดไอ้เหี้ยทำได้ไงวะกดอะไรอ่ะกดตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่เปาพี่แข็งพี่เปา
เฮ้ย
พี่เปาแข็ง
หัวก๊อตหัวก๊อตหัวก๊อต
ไอ้เหี้ย
หัวระดับก๊อต
setting หัวทุย
หัวระดับก๊อตหัวระดับก๊อตเฮ้ย
เฮ้ยพี่เปา
เฮ้ย
พี่เปาตึงจิต
เฮ้ย
จัดพี่เฮ้ยหัวทุยเฮ้ย พี่เปาพี่ พี่เปาอย่าปล่อยหลังอย่าปล่อยหลังพี่เปาอย่าปล่อยหลังอย่าปล่อยหลังพี่ ปล่อยหลังพี่เปา
เฮ้ยกันตลอดเลย
จริงๆพี่ชายเย้
แว่นหายไปเลยแว่นหายไปอันนี้
พี่เปาไม่เป็นไร
แว่นหลุดแว่นหลุดแว่นหลุด
แว่นหายแว่นหาย แว่นไปไหนอะพี่
ดีแล้วพี่เปาดีแล้วครับพี่ชาย
ลุงอะของจริง
พี่เปา
โอ้โห
step นั้นพี่ step นั้นพี่เปา step นั้นพี่ไอ1 2 2 2 3พี่
ใช่
1 2 2 2 3
แผนที่แผน
เฮ้ยวอร์มรอจัดเลยวิ่งวนด้วยเย้
1 2 2 3พี่
เอ้ย
โชว์ไปพี่เปา1 2 2 3ที่ผมบอก
เฮ้ย
ที่แสนสี่ที่มึงซ้อมให้เขาอะ
เฮ้ย
1 2 2 3
เฮ้ย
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 แข่งไปพี่เฮ้ย
1 2 2
โอเค
ถ้าเกิดที่พี่จะชนะเมื่อกี้พี่จะโม้ว่า4 0 7 0ถ้าเกิดที่พี่จะชนะเมื่อกี้พี่จะโม้ว่า4 0 7 0
การจะกันหลังนี้ฮะ
ยังปั่นอ่ะ
ก็เสมอก็ไม่ได้แย่แล้วว่ะไอ้สัตว์ก็ไม่ฟรีขนาดนั้นหรอกไอ้เหี้ย